สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาซื้อกับข้าวเนาะค่ะเนาะ กับข้าวอีสานบ้านเฮาราคาย่อมเยาค่ะ มีแต่แนวแซ่บๆ นี่ ป้าลาวเฮ็ดกับข้าวแซ่บๆ ค่ะนี่ ป้ากับลุง เพิ่นเฮ็ดกับข้าวแซ่บคักค่ะนี่
ลูกค้าเห็นนะ โอ้ย ป้าพรตัวนี้สิว่าเด้
ว่าหยังนั่นแหละเขาสิจำได้เนาะ พุ่นน่ะ โอ้ย
ขนาด นี่ เมื่อวานไปวัดแม่ อันไปงานศพลูกค้าแม่ อันเพิ่นตายไปล่ะ
อ๋อ
อัน อุ้ย เราเป็นมะเร็งเฮาเดี๋ยวเราตายไหม
บ่
อายุส่ำกันกับป้าเลยไหม
ตาดีตนแล้วเนาะ
เออ อันไปเห็นแต่มีแต่คนรู้จักกันกับป้าเต็มเลย
บ่ โอ้ย
วัดบำเพ็ญเหนือ บำเพ็ญใต้เมื่อวาน
นี่เด้ ปู่คุลีลาวก็เสียคือกัน อยู่วัดบำเพ็ญเหนือนี่
ติ
แม่นจ้ะ
เออ
ลาวเสียคือกัน ซุปบักเขือ พี่สุนทรลาวเอิ้น
ฮะ
พี่นิดลาวเอิ้น คุลีไปแล้ว
เออ
มีซุปบักเขือ มีส้มหมูส้มเนื้อน่ะ อย่างแดงคือสิส้มเนื้อเนาะป้าเนาะ แม่นบ่
ค่ะ
แล้วก็สีเหลืองนี่ส้มหมู นี่แหละของมักส้มเนื้อส้มหมู แล้วก็มี
เกือบหมด
อิหยังเขาเอิ้นหยังนะอันนี้
ไอหมูยอ แล้วก็ปลาขี้โก
แล้วก็ปลาขี้โกะ อันนี้อยู่รามคำแหง
164
64 นะคะเนาะ นี่ กับข้าว
แยก 13
แยก 13 มีแต่แนวแซ่บๆ ผู้ใดสนใจมาเด้อ นี่ร้านเรา แต่ว่าร้านเราขายดีอยู่ดอกนี่ ร้านเราขายดีแฮงจ้ะ มีแต่ลูกค้ามาซื้อ
จันทร์ถึงเสาร์อาทิตย์หยุด
อหย่างนะ จันทร์ถึงเสาร์
อาทิตย์หยุด
อาทิตย์หยุด นั่น เราขายจันทร์ถึงเสาร์เด้อค่ะ จันทร์ถึงเสาร์ วันอาทิตย์หยุดค่ะ หยุดเฮ็ดแหนมพุ้น กับข้าวอีสานบ้านเรานั่นแหละ ถืกปากเนาะป้าเนาะ เราไปเฮ็ดกับข้าวแซ่บๆ นัวพอดีไหม
ค่ะ
นัวพอดีค่ะ บัดนี้ก็มีย่างปลาดุก เบิ่งย่างปลาดุกก่อน
ย่างปลาดุกอะ
นี่ย่างปลาดุกแล้วก็มีพี่ มีแต่แนวแซ่บๆ เนาะ ย่างปลาดุกค่ะ ย่างปลาดุกก็มี สุดยอดอีหลี ขอบคุณค่ะ ไปแล้วเด้อพี่น้อง
ขอบคุณค่ะ